พบกับช่องมากกอกนะคะลุงบอกว่าคมในฝักนะคะเพชรเป็นสุยาง
ฟักคือสิเด่นเนาะ
บ่ได้เศร้าเจ้าว่า
บ่ได้เศร้าเจ้าบัดนี้สิเอ๋ย
เสิร์ฟ เสิร์ฟหลายเสิร์ฟบ่หยุดบ่หย่อนแล้วเตะคนเสิร์ฟเลย
เสิร์ฟปูนบ่ <laughs>
เจอไปก็บ่ดี
เสิร์ฟแต่ปูนนี่ได้บ่บ่แม่นเสิร์ฟอาหารได้บ่
ว้าย เสิร์ฟ เสิร์ฟก็นำเอานำเอาบ่ให้หอดพักหายใจก็สิศูนย์ตัว
บ่จักว่ามันเมื่อยบ่ดิ
ครับผม
อืม
นี่แล้วเนาะโอ้ยนี่แหละมีงานเฮ็ด
หกแผ่นครับผม
บ้านหลังกระทัดรัดน่ารักน่ารัก
ครับ
บ้านนกดาว โอ้ย สงสัยสิให้ยูทูบเบอร์ไปเฮ็ดให้บ่ของข่อยกะ <laughs> ยันเชิญคุณลุงไปเฮ็ดเฮออยู่ซะ เฮ็ดงามปานนี้เนาะสิทธิ์เนาะ
ได้การน่ะ
ได้การลดแล้วว่าซั่น
จองคิวไว้ล่วงหน้าแล้วบ้านนอกดาวน์เฮ็ดหลังให้ลุงเฮ็ดให้ก่อน
คนไทยอีกแล้ว
แล้วก็ไปหาทำแต่ละบ้านเนาะโอ้ยคืออยู่ได้เหรอเนาะสามน
เจ้าไปเคลียร์มันแล้วก่อนเจอกันมาเฮ็ด10ลังกัน
หมดแล้วเฮ็ดหลังเดียวก็พ่อบ่ฮอด10ดอก
สร้างหัวมัน
เขาสิฟ้องอยู่จะไปเคลียร์มันแล้วกันนะ
เสียผ้าถุงให้มันลงอยู่
เอา แสดง คนอีกให้ลุงเสือก่อน
ของแม่เป็นหลังที่เท่าไหร่เนาะของแม่นี่
ผมบ่ได้ไถได้ครับ
ฝ้าวจองอ้าวคือว่าจังสั้น ก็เฮ็ดให้ละเนาะ
ค่าแรงอะแพง
แพงก็ บ่เป็นหยังคะแนนลุงไปเฮ็ดดอก
เดี๋ยว
แม่นบ่
ข้ามมันไป
ดีกว่าจ้างผู้อื่น
เหรอ
จ้าง YouTube เฮาดีกว่า
เดี๋ยวถ่ายคลิปนำกันพร้อมเนาะ
เดี๋ยวถ่ายคลิปนำกันไปก็ได้นอนพร้อมได้ กับกกอกก็ไปนอนบ้านแม่ก็ได้บ้านลุงนำ
อืม เพื่อนมึงได้อยู่บ้านไร่บ่
บ้านไร่ทีแล้วเขาจึงออดังได้เหรอเนาะแซ่วๆเลยแหละ
แต่มันต้องมี ห่านหมอลำซิ่งซุมื้อเด้
ไฟข่อยก็มีเนาะ
ต้องจ้างหมอลำซิ่งมาเปิดซุมื้อเด้
หมอลำซิ่งเขาก็เปิดเองนั่นแล้ว
โอ้ยมันก็ต้องมีน้องนางแดนเซอร์ตัวเนาะ
ว่าสิให้ลุงซื้อรถแห่อยู่เดี๋ยวนี้หัน
ไปนี้
เปิดเองเต้นเอง
มันต้องมีน้องนางหางเครื่องได้
น้องนั่งหางเครื่องก็ขึ้นหลายไถโคกน้องหน้าเฮา
แค่บาท
แอดมินก็เอาปันใดงามปันหยังแล้วก็มีนี่ซุ่มผู้สูงวัยอีก <laughs>
มันก็บ่ค่าคืนอันนั้นแล้วเนาะ
เฮาก็สิจ้างมาผสมหันละเนาะ น้องนางหางเครื่องอ้อๆนะ
ต้องเอาแบบมือน่ะแม่น่ะ คนนั่นน่ะอุ้ย
คอดเด้อคอด
จักคนใดคนนั่นเฮาเพิ่นบ่หิวจักน้ำเพิ่น
เขาจะบ่ได้มาบ่มือหมอลำน่ะ
มา
นั่นแหล้วก็พูดฟังทีเดียว
บ่
เจ๊เจ๊
นิกกี้ก็มาอีกแล้วนะคะ แล้วก็พูดสนุกสนานกันนะคะเนี่ย มาอีกแล้วนิกกี้ มาหาอะไรลูก พ่อจิมกลับแล้วเด้อ อ้าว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  ขนกำลังขึ้นใหม่ เป็นสีทอง
ก่อนสิเว้าคำนี้คือบ่ถามลาอับ
โอ้แอดชัยทำไมมัน เป็นถนอเพิ่นน่ะเนาะปาดปูนได้ด้วยนี่
เม็ด ตึงตื้อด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 ื้อ
อันนี้เขาเฮ็ดไฮไลท์บ่
น้อง อายเคยเว้าบ่
อ๋อ
ว่าอายอยากมีชีวิต
เฮ็ดเป็นไทลาว
ติดดู มันผีตานีสามเหลี่ยมมันโกง โอ้ยหัวหน้าโอ้ยน้ำคอย
แต่นี้นี่แหละ
น้ำคอยห่วย โอ้ย
ฉาบแล้วก็สวยงาม
เครื่องโม่แป้งนึกพอเราจองมากนะ
เนาะ ถ้าทำเสร็จก็กระทัดรัดสวยงามนะคะ สะดวกสบายข้างบนก็ได้ข้างล่างก็ได้พักผ่อน จะได้มีห้องส่วนตัวคุณลุงคุณป้า
เฮ้ยหัวหน้า มันมีหยังดอกอยู่นี่นะ
ข้างหน้าก็ติดหน้าต่างโอ้มีมุ้งลวดด้วยนะคะ FC นี่โอ้โหสวยงามนะคะ นี่ อันนี้ก็มาอัปเดตคร่าวๆนะคะ มีหน้าต่างนะคะสองฝั่ง มีบานประตูสองฝั่งนะคะ ทางนี้ก็จะเป็นห้องน้ำนะคะห้องครัว เรียบร้อยหมดเลย ไม่แน่คุณลุงอาจจะต่อข้างบนลงมาใส่ข้างล่างก็เอาไว้จอดรถอะไรได้นะคะมีพื้นที่ใช้สอยเยอะเลยนะคะ นี่นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะก็ขอสวัสดีจ้าสวัสดีค่ะ